เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องฮือฮาที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เรื่องนี้ค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดแท่นบัลลังก์เนี่ยท่านบอกว่าท่านไปขุดพบลักษณะคล้ายๆหิน
ครับ
แต่หินเนี้ยมันประหลาดตรงที่ว่าเวลามันโดนกับแสงกระทบแล้วมันจะเปลี่ยนสีได้
อืม
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันว่าเอ๊ะหรือนี่จะเป็นหินมงคลคะ นี่ตอนนี้เราดูแบบนี้มันก็จะเอ๊ะยังไง
โอ้
ก็
เออ
งงๆเปลี่ยนสียังไงใช่ไหม
สีปกติเออ
ใช่
แต่นี่คือหินที่เขาว่าเป็นหินประหลาดที่พูดถึงเนี่ยแหละค่ะหินประหลาดนี้นะคะถูกพบอยู่ที่วัดแท่นบัลลังก์อยู่ที่ตำบลซับพระยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
ลักษณะของหินก็คือเป็นทรงกลมคล้ายๆกับลูกนิมิตไหม
เออคล้าย
เออ ๆจริง
อ่าเหมือนลูกนิมิตนะ
ครับ
ลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมเส้นรอบวงประมาณสี่นิ้วไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยคุณดูนะท่านเจ้าอาวาสท่านถือก็อยู่ในมือประมาณเนี้ย
อา
ค่ะ
แต่ดูแล้วมันแปลกหูแปลกตาเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
แต่ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่อย่างที่บอกว่าเวลามันไปกระทบกับแสงอะค่ะ
อา
หินเนี้ยค่ะพอโดนกระทบกับแสงแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
อุ๊ย
โอ้ แบบนี้
โอ้ชัดเจน
แบบนี้
อืม
เออแปลกแล้วเนี่ยพอดูแบบนี้เฮ้ยตกใจเหมือนกันเนาะ
เฮ้ย เมื่อกี้ยังดำ ๆ อยู่เลยอะ
ใช่เมื่อกี้เป็นสีดำอยู่เลยค่ะตอนนี้กลายเป็นสีน้ำเงินแล้วเวลาโดนแสงทางด้านพระประหลัดสุรศักดิ์โชติวโรนะคะท่านเจ้าอาวาสท่านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
นี่
ถ้ามองกับท้องฟ้าทะลุไหมครับ
ท่านฝัน เห็นปู่ฤาษีประจำศาลที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งหมู่บ้านน่ะท่านฝันนะ
เออ
โดยพ่อปู่ฤาษีมาบอกว่าจะให้ของดีแต่พระคุณเจ้าต้องไปขุดเอานะไปขุดที่หน้าปราสาทแท่นบัลลังก์
อา
พร้อมกับบอกด้วยว่าของสิ่งนี้เป็นของที่ปู่ดูแลรักษาอยู่แล้วเก็บไว้ให้
อืม
ท่านเคยฝันแบบนี้เมื่อสองปีที่แล้วซึ่งหลังจากที่ฝันผ่านไปสามวันท่านบอกว่าตัดสินใจยังไงดี เอาจอบไปขุดดูสิ
อา
หน้าปราสาทแท่นบัลลังก์เนี่ยไปขุดดูซิว่ามีอะไรอยู่ในนั้นไหมพอขุดไปได้ประมาณหนึ่งเมตรก็ไม่พบอะไรเลยอ่ะท่านบอกว่าไม่ไม่เจออะไรก็เลยอ่ะกลบดินใส่หลุมคืนไป
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่าพอกำลังกลบได้เกือบเต็มหลุมอะค่ะ
อา
ดันได้ยินเสียงจอบอะไปกระทบกับอะไรบางอย่างกรึก
ดัง
นึกออกไหมกรึกกรึก
อืม
อือ
เหมือนจอบกระทบหิน
เออ
เออ
ท่านก็เลยอะไหนตรงนี้ใช่ไหมแหวกแหวกดูขุดขุดดูพอหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าก็พบเป็นก้อนหินกลมๆสีดำก้อนนี้แหละคุณผู้
เออ เออ
ค่ะ
ชม ทั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากรน่ะก็ได้มีการเดินทางมาตรวจสอบแล้วด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าลักษณะของหินประหลาดลูกนี้นะ
อา
คล้ายๆกับลูกนิมิตค่ะที่มีเกือบทุกปราสาทนั่นแหละเขาจะฝังลูกนิมิตเอาไว้
อืม ค่ะ
อ๋อ
แต่ที่เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้ดูดูก้อนน่าจะใหญ่กว่าทุกที่
เออ
เออ
แล้วก็ที่แปลกก็คือเมื่อหินก้อนนี้อยู่ในที่ร่มจะดูเป็นหินธรรมดาแต่พอโดนแสงไฟหรือแสงแดดอะไรแบบนี้
ค่ะ
เออ
หินจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทั้งก้อนเลยเดี๋ยวอันเนี้ยทางกรมศิลปากรจะต้องมีการตรวจสอบว่า มันคือหินชนิดไหนกันแน่มันคือหินอะไรแต่ในส่วนของท่านเจ้าอาวาสเองท่านก็บอกว่าท่านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหินมงคลแบบเก่าแก่นะ
เออ ครับ
ตามที่ท่านฝันเอาไว้ว่าปู่ฤาษีจะเอาของมงคลมาฝากไว้ให้
อา
หากญาติโยมอยากจะมาดูท่านก็บอกว่ามามาขอดูที่วัดได้เลยแต่เอาจริงๆท่านก็บอกไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องงมงาย
อืม นะ
ให้ดูว่าเออเป็นหินมงคลเป็นของศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบเนี้ย
แล้วแต่ความเชื่อ
มากกว่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อกันไปเนาะแต่ก็เดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งนึงว่ามันเป็นหินอะไรจริงๆแล้วหินตามธรรมชาติมันก็มีโอกาสนะ
ครับ อืม
ที่อยู่ในที่มืดมันจะเป็นสีหนึ่ง
เออ
พอมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนสีจากอุณหภูมิ
ค่ะ
เออ
เออ
อ่ะดิฉันเคยมีพวกหินมงคลอะที่เขาใส่ข้อมือกันอะถ้าเกิดอากาศร้อนอุณหภูมิตัวเราร้อนมันก็จะเปลี่ยนสีได้อย่างเงี้ยมันมี
ใช่ไหม ค่ะ เออ
ใช่ เขามีจริง
ใช่
ๆ สมัยก่อนเขามีประมาณสัก
ค่ะ
สองสาม เส้น แล้วมีลามยันนี่ถึงหัวไหล่เลยนะ
ไปให้สุดแล้วอยู่ที่ศอก
ใช่
นั่นคือกำไลหรือว่าปลอกแขนเสื้อค่ะ
เขาเขาใส่ไอ้หินที่เป็นกำไลเขาอะ นี่ยันถึงหัวไหล่เลยนะ
ค่ะ
ใช่
โอ้โฮเรียกว่า
แต่ว่าช่วงนั้นเป็นไงรู้ไหม
เป็นยังไง
เดินแขนตรงงี้
ไม่ได้เดินตรงเดี๋ยวนะ เดินงี้
เออกำกำไลเต็มแขนเลย
<chuckles> หนักแขน
อ๋อดีเป็นคนมีกำไร
ต้องหาหมอทุกวัน
ถูกต้อง
ใช่
เออ
<chuckles>